สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาพี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 กันยายนเนาะจ้าพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า ก็พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะก็บ่เว้าหลายยายห้างจ้าพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า อาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าตามล็อกก็สั่นจ้างวดที่เรายายไพศรีก็ลงให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นให้มา59 52 79และ72ว่าซั่นพี่น้องเข้า79ข้างล่างเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็มาเบิ่งงวดนี้เลยเนาะจ้าเนาะ16กันยาว่าซั่นจ้าเพิ่นให้มาเนาะจ้าเนาะ16 กันยาว่าซั่นเบิ่งชัดๆเลยพี่น้องเพิ่นก็ให้มามี05 08 25และ28ว่าซั่นจ้าผู้ใดติดตามอาจารย์ท่านนี้อยู่ตามล็อกอยู่นี่ก็แคปหน้าจอเพิ่นไว้เบิ่งเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ดับล่างของอาจารย์ธวัชชัยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดนี้ดับล่าง6เด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ ล่างเด่นล่างเพิ่นเนาะจ้าเนาะเด่นล่าง1ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า เพิ่นให้มากก็มี91 31 11 12กัน01กับ02ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าถ้าอยากให้ชอบยายไพศรีสิมักตัวนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะก็พิจารณาไว้เป็นแนวทางได้นะ เลขล่างของอาจารย์ธวัชชัยเนาะจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้บนของอาจารย์ธวัชชัยเนาะจ้าเบิ่งล่างแล้วก็บ่เบิ่งข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่าข้างเทิงวิ่ง7กับ8ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า3ตัวเพิ่นก็587 986 570 976ว่าซั่น2ตัวเพิ่นก็58 87 98 86 57 70 97และ76จากแนวทาง บนของอาจารย์ธวัชชัยเนาะจ้ะพี่น้องค่ะผู้ใดชื่นชอบเพิ่นก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้ล่างเน้นๆว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าอาจารย์สมานว่าพ่องวดที่แล้วให้7557ว่าซั่นพี่น้องแล่นขึ้นข้างเทิงตรงๆเลยเนาะจ้ะพี่น้อง75มาเบิ่งงวดนี้ว่าเพิ่นฟันตัวเดียวมาแข็งๆเลยเนาะจ้ะเนาะ มาแล้วจ้า 16 กันยาว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นให้76ตัวเดียวแขนๆจ้าพี่น้องล่างว่าซั่นเนาะจ้าอย่าลืมบนเนาะจ้าพี่น้องงวดที่แล้วก็ขึ้นบนเนาะเพิ่นบอกว่ากัน78ไว้นำเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ากะผู้ใดชื่นชอบผลงานของเพิ่นอยู่กะแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้ของแอดเทพว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่า16กันยาว่าซั่นเนาะจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นให้มาก็มี285 225 85 25 28พี่น้อง22และ35อยู่ที่ดวงว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าขอให้โชคดีเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะก็พิจารณาไว้เป็นแนวทางใดเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้ยายแลว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแนวทางของยายแลเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ยายแลเพิ่นบอกว่าเด่น7กับ6ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็มี76 47 71 72 62 69 63 78 16กับ17ว่าซั่นจากแนวทางของยายแลเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามผลงานของยายแลอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางใดเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่า สูตรเงินล้านสูตรพิสดารสูตรข้ามโขงว่าซั่นเลขล่างพะนะพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ เลขล่างเพิ่นบอกว่าล่างว่าซั่น05 37 53 23 24 25 50 73 35 38ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า สองตัวก็คือ3กับ5ว่าซั่นจ้ามาได้ทั้งหลัก10และหลักหน่วยกับผู้ใดเคยเห็นเพิ่นยายไพศรีไปพ้อก็เลยเอามาให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็พิจารณาไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้น้องเฟ่ว่าซั่นจ้าบนล่างเลขเด่นบนล่างของน้องเฟ่งวดนี้น้องเฟ่เพิ่นบอกว่า6กับ7มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นบ่บนกับล่างว่าซั่นจ้าผู้ใดติดตามผลงานของน้องเฟ่หรือว่าหนุ่มขอนแก่นอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้หวยดังวัดป่าว่าซั่นพี่น้อง16กันยาเนาะจ้าเนาะหวยดังวัดป่าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า เลขตารางเพิ่นก็มี7 9 1 4 3 2ว่าซั่นจ้าพี่น้อง เด่นบนเพิ่นก็71 91 73 93วิ่งบน1ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าข้างล่างเพิ่นก็92 42 32 02วิ่งล่าง2ว่าซั่นจ้าพี่น้อง จากแนวทางหวยดังวัดป่าเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แล้วแต่ดวงว่าซั่นจ้างวดที่แล้วเพิ่นให้ แล้วแต่ดวงล่างว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นให้วิ่งหากับ7เนาะจ้าเนาะ57กับ97พี่น้องออกตัวกลับเทิงข้างบนเทิงข้างล่างเนาะจ้าพี่น้องก็ มาเบิ่งงวดนี้เลยเนาะจ้าว่าแอดต่อยบ้านหน้าหรือว่าแล้วแต่ดวงเพิ่นให้อิหยังมาเนาะจ้าเนาะ มาแล้วจ้า เด่นล่างว่าซั่นจ้า วิ่งล่าง 4 กับ 6 ว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่า เพิ่นก็ให้มา 10 30 4 6 7 1 6 1 4 7 53 และ 45 เพิ่นว่าจากแนวทางของแอดต่อยบ้านนา แล้วแต่ดวงเด้อว่าซั่น เด่นล่างของเพิ่นเนาะจ้าเนาะ ผู้ใดติดตามแอดต่อยบ้านนาหรือว่าแล้วแต่ดวงอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้อาจารย์เสือคิมชากลางลาวว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าสูตร 10 หน่วยล่างว่าซั่นเนาะจ้า เพิ่นว่า เพิ่นก็ให้มา 0 4 8 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง มาได้ทั้ง 10 และหน่วยล่างเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้บนตรงๆ ว่าซั่นจ้า ของแอดหนึ่งเพิ่นว่าเนาะ 16 กันยาว่าซั่น แอดหนึ่งเพิ่นก็ให้มา 024 624 628 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง แล้วก็สองตัวเพิ่นก็ 24 28 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าข้างล่างว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นว่าเนาะ ล่างตรงว่าซั่นพี่น้อง 69 89 09 ตัวรองก็ 87 05 และ 07 จากแอดหนึ่งว่าซั่นจ้าเนาะ ก็พิจารณาไว้เป็นแนวทางได้จ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าแอดก่อนว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วเพิ่นให้ 5775 เนาะพี่น้อง มาเบิ่งงวดนี้เลยเนาะจ้า ว่างวดนี้เพิ่นให้อิหยังมาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นให้มาเนาะจ้าเนาะ แอดก่อนเพิ่นบอกว่า 16 กันยาว่าสามตัวเน้นๆ ว่าซั่นพี่น้อง 759 795 756 765 เน้นๆ ก็คือ 756 ชุดนี้ดังแน่ๆ ว่าซั่น แอดก่อนเพิ่นว่า ผู้ใดติดตามแนวทางแอดก่อนอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางเลยเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า วิ่งบน JP ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นว่าแนวทาง งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่า 4 กับ 8 มาตัวใดตัวหนึ่ง เข้า 4 หลักร้อยเนาะจ้าเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า 2 กับ 6 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจ้า ก็พิจารณาไว้แนวทางได้เนาะจ้า จากแนวทางบนของ JP แต่ว่ายายไพศรีมัก 6 บนจ้างวดนี้ ก็พิจารณาไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าเลขดับล่างของอาจารย์ชนะพลว่าซั่นจ้า ผู้ใดติดตามอาจารย์ชนะพลอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ ดับล่างงวดนี้คือ 6 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่ากะพิจารณาดับล่างเด้อจ้าพี่น้อง บ่แม่นดับเทิงเด้อ ดับล่างจ้าพี่น้อง จ้า ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง เฮงๆ รวยๆ มีโชค มีลาภสุผู้สุคนเนาะจ้า ยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่ได้แบ่งปันข้อมูลให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า